FC มื้อนี้ กล้องอาจจะสะเทือนแน่เด้อ FC เพราะว่าฟักเนื้อครับ เอา FC ครับได้การแล้ว นี่ใส่หม้อ ยุงกัดบ่าวหมู กัดคักอีหลี นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหมูสิ เติมนี่ครับ เลือด บ่าวหมูสิเติมเลือดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อ FC เอาครับ FC ครับ ถ้าเป็นสูตรบ่าวหมูนี่ เลือดมีเท่าใดบ่าวหมูก็ใส่เบิดแหละครับ อันนี้เขาเจ้าให้มา2ถุงเนาะ FC นี่ครับ เติมลงไปครับ เพิ่นมาครับ มาเลือด บ่าวหมูสิใส่เลือดไปก่อนเนาะ FC สีสันเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวตามด้วยเพีย FC เดี๋ยวเพียใส่ก่อนครับ FC เพียครับ FC ขมบ่ขมก็อยู่กับตัวนี้แหละครับขมน้อยขมหลาย อาจจะได้เติมไอ้น้องพรเข้าไปครับ FC เพราะว่าคันเรากินแล้วมัน ขมบ่ถึงมันก็ บ่แซ่บครับลาบ ใส่ลงไป เพียงัวเพียงัว ก่อนสิปรุงพริกปรุงผงชูรสหรือว่าใส่อันพวกผักนะครับ FC นี่ละ มีดีมีเพียมีเลือดเฮาก็ใส่ลงไปจังซี่แหละ FC ใส่ลงไปเลยครับ สิ
ลาบงัว
ลาบงัว
ปาด
บ่สิบ่ทันขมดอก FC เบิ่งแล้วสิได้เติมน้องพรแล้วครับนี่ นี่ครับสีสัน
นี่ก็โดนบ่ได้ดอก
สุดยอด
พ่อ กูรู้นี่ว่าเดี๋ยวจะค่ำก่อน
ท่านเราสิหยำ
ของโปรด
FC นี่ครับ แดงยังครึ่ง เอาบัดนี้ ปรุงครับปรุงรสชาติ <coughs> ปรุงนัวครับ คันลาบนี่บ่าวหมูสิ ใส่หลายแหน่จักหน่อยอยู่สำหรับผงนัว สิเสริมความแซ่บเนาะ อันนี้น้ำปลาครับ FC ปลาร้า พริก นี่ ข้าวคั่วครับบ่าวหมูตำเองนะครับนี่ แม่เฒ่ามันซื้อเนื้อมาบ่มีข้าวคั่วบ่าวหมูตำเลยให้มันจะได้รสชาติความหอม ครับ แผ่นโจโก้ได้ FC บ่ตอนนี้ เพราะว่าเบิ่งแล้วเลือดสีน้อยครับ แผ่นโจโก้เลยครับนี่ อุ้ยหอมข้าวคั่ว FC เอ้ย คือว่าเฮาปรุงนะครับ FC ปรุงซิมมันก่อนครับจงค่อยใส่อัน พวกไอ้ต้นหอมนะครับผม ผักซี่ต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์นะครับผมหรือว่าหอมใบเลื่อยนั่นเอง FC นี่คือข้าวคั่วที่เฮาตำเองของแท้ มันหอมแล้วมันสิจาม FC บ่หมูสิได้ซิมมันก่อนอาจสิได้ใส่น้องพรครับ เบิ่ง เอ้ย FC เอ้ยแขนโจโก้ครับ ชิมก่อน ขมบ่ฮอดครับ เติมน้ำพรนิดหน่อย น้ำปลาอีกน้อยหนึ่งครับผม พอครับ นี่ โคเลโคเลจังซี่อะไร FC เฮ้ย ข้าวคั่วก็ตำเองพริกก็ตำเองลองมึง FC หอม FC เบิ่ง ผักเดี๋ยวใส่เนาะ ต้นหอมครับ ใส่ปึ๊บลงไป ใบมะกรูด FC ใบมะกรูด หั่นเป็นฝอยครับ FC เข้ากันดีเลยกับเนื้องัวนี่คันว่าก้อยคันว่าลาบขาดใบมะกรูดขาดกลิ่นหอมของใบมะกรูดนี่ บ่แม่นเลยครับผมบ่ผ่านแล้ว อ้าว ขมบ่ทันคัก อาจจะเบิดพอดีครับน้องพร พอดีครับพอดีแน่เอา มาบัดนี้ FC สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้สูตรบ่าวหมู เบิ่งกันเอา เอา FC เบิ่งสีสันในหม้อจ้าๆ ครับ เฮ้ย เป็นไงครับ เอา ซิมให้ FC เบิ่งคำใหญ่ๆ ก่อนบ่าวหมูสิเอาฝาหม้อมาปิดไว้แล้วครับ เอ้ย นี่ สุดยอด FC ครับนี่ คำนี่ เอา นี่ครับ แซ่บ FC เสือครับ เต็มปากเต็มคำ เอาครับ FC ครับ สุดท้ายท้ายสุดเนาะ ฝาก FC แฟนคลับไว้คือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมู แล้วก็ทีมงานต่างๆ FC ครับ มื้อนี้คือลาบงัวครับ หมานเลข หมานลอตเตอรี่ แม่เฒ่าเนาะ แม่จ่องแล้วหมาน หมานสี่ใบ FC สุดยอดครับ อ่ะ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ บ๊ายบายครับผม